إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับช่วงที่ 2 นะขอรับกับยะตีมรับอรุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรายการทุกท่านแล้วก็พี่น้องที่ติดตามทาง
สลาม
Facebook Live ด้วยนะครับ
ครับก็มีคุณพี่สุมนทรานะครับบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ
ครับผม อามีนจ้ะอัลฮัมดุลิลลาห์เช่นกันนะครับพี่
อัลฮัมดุลิลลาห์อามีนยาร็อบบัลอาลามีน
ครับผม
ขอให้ดูอันนี้กลับไปหาพี่สุมนทราด้วยนะครับ
จ้ะอามีนครับ
คุณพี่ธรรมนูญพงเพนบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ทั้งสองนครศรีธรรมราชตลาดแขก
โอ้ ครับวะอะลัยกุมุสสลามครับแล้วก็
ชัดเจนอัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมตะกับบะลลอฮ์มินนาวะมินกุมนะครับบางธรรมนูญผมเป็นญาติกันญาติกัน
ครับ แล้วก็ส่งหัวใจดวงโตๆมาให้ด้ว้ยนะครับ
ญาติกัน โอ อัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณมากครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับทักทายกันเข้ามาไม่ครับยาตีมก็มีอะไรบ้างแต่นี่เดี๋ยวบอกกล่าวถึงเรื่องสมาชิกหน่อยแล้วกันนะอาจารย์นะ
ทักทายกันมาได้นะ ก็สมาชิกอาจารย์
ครับผม
ปีละ
ครับผม
1,500 บาท
ครับผม
แล้วก็มีของฮาดิยะให้อีก 1,000 บาท
ของนิยาก็เยอะเลยนะ
มูลค่านะก็ประมาณ
ครับผมใช่ครับผม
1,000 นะครับก็นั่นหมายความว่าพี่น้อง ถ้าหักไปตรงนี้ก็ประมาณจ่าย 500นะแต่ว่าเราจ่าย 1,500นะ
ใช่ครับมันก็ถือเป็นการช่วยกัน ครับผม
แล้วก็ได้ของฮาดิยะไปแล้วก็มีบัตรเนี้ยนะครับเราจะให้บัตรไปเป็นบัตร
ครับ ครับ
VIP card เนี่ย
ครับผม
เอาเป็นส่วนลดนะครับกับห้างร้านผลิตภัณฑ์ต่างๆได้แล้วก็แม้กระทั่งใครที่ซื้อสินค้าของยาตีมทีวีเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ ครับผมครับ ก็มีส่วน
ถ้าเป็นสมาชิกก็ได้ลดส่วนลดพิเศษ
โอ้ทำดีแล้วโหคุ้มค่าเลยนะฮะครับ
ด้วย แล้วก็หนึ่งคนสามารถทำได้ครอบครัวหนึ่งเนี่ยทำได้ทุกคนเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับได้เลยนะครับ
นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะก็ถือว่าทุกการซื้อคือการให้แล้วก็สมาชิกก็คือเนียดบริจาคนั่นแหละ
ฝากกัน ครับผม จ้ะนะครับผมแล้วก็ฮะดียะห์กันนะช่วยกันนะครับสั่งซื้อสินค้านะครับคุณครูอับดุลลอฮ์อาดัมเขาก็จะท่านคอเตบของเราเนี่ยบอกทุกวันแหละนะครับท่านคอเตบก็จะพูดถึงเรื่อง ตลาดของยาตีมนะครับมีสินค้าอะไรบ้างหรือตรงๆกับหน้าจอทีวีก็จะมีชื่อบัญชีนะครับของยาตีม
นี่อันนี้ขึ้นตัววิ่งเนี่ยนะครับมัสยิดมานาฟิอุลอิสลามคลองกระจะ
ครับผม
เสาร์ที่ 26 มีงานนะ
อ๋อมีงาน ครับมีงานด้วยนะครับ
ก็ ประธานจัดงานเนี่ยเป็นน้องเขยผม
โอ้เหรอฮะ
คุณครูอาจารย์ตอฮามิตรน้อย
โอ้อัลฮัมดุลิลละห์
นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็ไปงานด้วย
ครับมีบรรยายด้วยใช่ไหม
ไม่ได้บรรยายแต่เป็นกรรมเขาเรียกอะไรเป็นที่ปรึกษา
อ๋อจะไปร่วมงานนะ โอ
ของการจัดงานในครั้งนี้
้ เอาศึกษาบ้าง <laughs> ศึกษาพี่ปรึกษาเลย
เป็นที่ปรึกษา ตอนนี้ขยับแล้ว
แล้ว
ไม่ต้องพูดแล้ว
พี่ปรึกษาอัลฮัมดุลิลละห์
เป็นที่ปรึกษาแล้ว
ดีมากเลยครับอาจารย์ครับผม
นะก็เรียนเชิญด้วยนะอันนี้ของกระจะ
ครับ จากของกระจะ
พวกกันนั่นแหละนะแล้วก็
ใช่ครับ
ลุงโยนะน่าจะเจ้าถิ่นด้วยป่ะ
เจ้าถิ่นเลยลุงโยนะโยเขาเป็นเจ้าถิ่นนะครับแล้วก็หลายท่านนะคณะกรรมการ
ลุงโยอ่ะ แต่อิสมาเอลดีวัน
ใช่ฮะอิสแมนแล้วก็คณะกรรมการ
จริงตัวอิหมัมก็สนิทกัน ผมก็มีโอกาสเข้าไป
ครับผม
เคยพูดบ้านะผมเคยไปพูดบ้านะ
อัลฮัมดุลิลละห์
หลังๆมาผมย้ายไปหนองจอกไงก็เลย
อ๋ออยู่ไกลเลย
ไม่สะดวกละ นะก็ฮัมดุลิลละนะครับ
ครับผม ครับก็ไปกันนะครับไปร่วมงาน
พอดีเห็นตัววิ่งก็เลยพูดสักนิดนึง
ดีมากเลยครับงานก็บอกกล่าวเล่าบอกกันนะฮะครับผมมาดูเรื่องของสงครามมุตะ
นะครับ
การวีรกรรมอันหาญกล้าของท่านคอลิดบินวะลิดไซฟุลลอฮ์ครับผม
ดาบทั้งหมด9เล่ม
ครับผม
นะที่อยู่ในมือของฉันในวันที่สงครามมุตะล้วนหักทั้งหมดเหลือเพียงแค่ดาบที่มาจากเยเมนเล่มเดียวเท่านั้น
ครับผม ครับ
หะดีษนี้นะครับพี่น้องไปดูได้นะ184ในซอฮีฮ์อัลบุคอรีนะครับหน้าที่2เล่มที่2หน้าที่ 611 นะครับ 2/611
จ้ะ ครับ ครับผม ครับผม ได้
ก่อนที่ผู้คนจะนำข่าวจากสมรภูมิมารายงานแก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ครับ
ท่านได้กล่าวถึงสถานการณ์ในสงครามมุตะผ่านวะฮยูที่ได้รับมา
ครับผม
ก็คืออันเนี้ยเป็น วะฮีเลย
ครับผม
จากอัลลอฮ์
ครับ
ที่ได้แจ้งมาว่า เซด
ครับ
นะครับถือธงรบ และเขาก็ถูกสังหาร
ครับผม
ต่อมายะฟัต ก็เข้ามาทำหน้าที่แทน
ครับ
และเขาก็ถูกสังหาร
ครับผม
และต่อมาก็คืออับดุลลอฮ์อิบนุรอวาฮะก็เข้ามาทำหน้าที่แทนและเขาก็ถูกสังหาร
ครับ
ดวงตาทั้งสองของท่านนบีก็เริ่มมีน้ำตาไหลออกมา
อัลลอฮฺ ครับ
จนกระทั่งดาบของอัลลอฮ์ได้มาถือธงรบ
อัลลอฮฺอักบัร
เมื่อนั้นเองอัลลอฮ์จึงทำให้พวกเขาสามารถเอาชัยชนะได้
อัลลอฮฺอักบัรจาก 3,000 ซอฮาบะห์
3,000 ปะทะกับ 200,000แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ย
ครับ ครับผมอัลลอฮฺอักบัร
ท่านกล่าวก่อนที่ข่าวจากสมรภูมิเนี่ย จะมาถึง
ครับ
เอาคำถามแล้วนบีรู้ได้ไงก็วะฮีไง
ไม่ครับ
อัลลอฮ์แจ้งข่าวก่อนแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องรอข่าวจากทางนู้นนะ
ครับผม
อันนี้
แล้วเป็นข่าวโซเชียล
ขอซอฮีเลยนะเพราะเราบอกเองเลย
เมื่ออัลลอฮ์บอกเมื่ออัลลอฮ์ได้ทรงบอกกับท่านนบีอย่างนี้ทุกอย่างนะ
ใช่แล้
ทั้งหมดคือชัยชนะ
วเราก็เป็นไปตามนั้นแหละ
ครับผม
นะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะ
ครับ
ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์แล้วก็ด้วยความ ที่ท่านคอลิดเนี่ยมีความเก่งกล้าสามารถ
ครับ ครับผม
แต่บอกกับนิดนึงว่า พี่น้องครับรู้ไหมว่าท่านคอลิดบินวาลีดเนี่ยไม่เคยทะนงตนเลยว่าท่านคือ
ครับ ใช่อันนี้ต้องพูดถึงลักษณะของท่านเลย
น่ากลัวมากๆนะคนเราเวลาสำเร็จเยอะๆเนี่ย
ครับผม ใช่
มักจะ
จะสูงสูง <laughs> ไหล่จะตรงไหล่จะสูงหน่อยนะไหล่สูง
มันจะ
หนุไม่ได้
<laughs> ปล่อยมันเมื่อย
เมื่อย <laughs> ไหล่สูงหน่อย
มันจะเสพติดความสำเร็จ
ถูกต้องครับใช่ฮะ
และคิดว่า ไอ้ความสำเร็จนี้
เพราะฉันเนี่ย
เพราะฉัน
ฉันคนเนี้ยมันได้ดีเพราะฉันนี่แหละอะไรประมาณนั้น
นี่แหละ นี่น่ากลัวมากนะนี่คือ
อืม
หลุมพรางของชัยฏอนที่มันขุดเอาไว้
อืม
สำหรับไอ้พวกเก่งเยอะๆเก่งมาก
อืม ใช่ฮะ
เรียนสูง
ครับ
เรียนเก่ง
อืม
ทำอะไรโอ้โหตำแหน่งใหญ่
เอานะครับ มันได้ดีเพราะฉันนี่แหละ
นี่แหละ มันก็จะหมดไอ้ที่ทำมาน่ะ
<laughs> หมดเลยนะครับโดยประมาณนั้นแหละ
แต่ท่านคอลิดบินวาลีดเนี่ยเป็นคนที่ถ่อมตนมาก
ครับ ถ่อมตนนะครับ
แล้วก็ทุกครั้ง
ครับ
ที่ได้รับชัยชนะท่านเองก็จะสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบไม่ขาดสาย
ใช่ครับ ใช่ ครับ มีตอนสงครามหนึ่งสงครามท่านจำตอนยามามาไหม หรือถูกที่ท่านถูกปลด <laughs> ปลดกลางอากาศนะน่าจะเป็นสงครามช่วงนั้นแหละท่านอุมัรช่วงท่านอุมัรนะ
ถ้าท่านมัดช่วงท่านมัด
ท่านอุมัรช่วงนั้นนะ ก็มีข่าวมีหนังสือแจ้งว่าท่านอุมัรท่านคอลิดนะมีคำสั่งท่านอุมัรท่านก็
ลงเลย
ลงเลย ถ้าเป็นคนที่ไม่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เรียนรู้ประวัติซอฮาบะห์เหล่านี้ดูสิท่านคอลิดบอกว่าถ้าท่านอุมัรถามว่าตอนหลังมาถ้าถามว่าโกรธท่านบอกพี่โกรธ <laughs> จะโกรธท่านทำไมท่านคอลิฟะห์ฉันไม่ได้สู้เพื่อท่าน ไม่ได้สู้เพื่อฉัน
อัลลอฮฺอักบัร
หรืออะไรแต่ฉันสู้ในสิ่งนี้เพราะสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย
มาชาอัลลอฮฺอัลลอฮฺอักบัร
แล้วก็ไม่ได้โกรธ
ไม่เสพติดในอำนาจ
ไม่เสพติดในอำนาจและท่านก็เป็นยินดีที่ไม่หลง
ไม่หลงระเริงกับความสำเร็จ
ใช่ ใช่ครับท่านดูประมาณนั้นเลยแล้วก็ถ้าหากถามถึงตรงนั้นน่ะ
มาชาอัลลอฮฺ
ท่านคอลิดบอกโอ้โหเยอะนะทหาร
คือตอนนั้นนะมันชนะมาต่อเนื่องอาจารย์คือจนกระทั่ง
ครับผม ใช่ใช่ใช่
แม้กระทั่ง
อืม
ตอนที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย ก็เป็นคนที่ถูกขนานนามว่าไม่เคยแพ้
อืม ไม่เคยแพ้ใช่
คือคาใดที่ท่านนำธงรบ
นั่น
ของอัลลอฮ์เนี่ย
ครับ
สะกดคำว่าแพ้ไม่มี
ใช่ ไม่มีคำว่าแพ้
มีแต่รับชัยชนะ
สิ่งท่านอุมัรพะวงก็คือเรื่องของอะกีดะห์ด้วย
ใช่คน
มีคำพูดบางคำไง
คือยังไม่ทันรบเลย
ใช่ครับ
ถามก่อนละ
ใครเป็น
ใครนำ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 ไม่รู้ว่าถ้าชื่ออื่นแล้วก็ตุ่มตุ่มตุ่มปอมตุ่มปอมละนะ
แม่ทัพ ครับผม เอา จะไปไหวไหมอะไรเงี้ย
ไหวว่าผมดีป่าวะ
<laughs> ครับ
พอบอกคอลิดบินวาลีดปั๊บชนะ
ทุกคนไปบอก
ชนะชนะชนะ
ออลิคนเดียวก็จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วคนเดียว
คำพูดเนี่ยท่านอุมัรพะวงมาก
คนนี้แหละ พะวงมากเลย
เราต้องอนุญาตเลยนะ
กลายเป็นว่าชัยชนะอยู่ที่คนละไม่ใช่อัลลอฮ์ให้โหน่ากลัวนะอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ครับ เนี่ยดูสิ
เนี่ยบางทีมันพวกเราก็หลงนะ คืออะไรอ่ะ
อืม
คือเสพติดความสำเร็จไง
ใช่ครับ
ใคร นำใครประธานจัดงานอ๋อคนนี้เหรออ๋อคนนี้สำเร็จ
<laughs> เออ โอ้ยเอ้ยสบายสบายแล้ว
สบายสบาย
สบายอันเนี้ยสำคัญเลย
อัลลอฮ์เรียบร้อยไม่ถึงล้านวันนะ
<laughs> แล้วเราก็เห็นตัวอย่างเยอะๆนะ
ตกเลย
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ด้วยกับความเกรงใจบ้างอะไรบ้างบางทีก็โอ้หลายอย่างเนี่ยก็มันเป็นบทเรียนจริงๆว่าประวัติศาสตร์ใช่
อัลลอฮ์สอนงานเลยนะ
ใช่ครับ
ยังไม่ต้องอะไรมากเนี่ยตอนที่ผมจัดงานเนี่ย
<chuckles>
นี่เดานิดนึง
นะครับผม
คือคนมันก็ชมอ่ะแต่เราต้องไม่ละไม่หลงระเริง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
อันนี้ไม่แปลกนะคนชมไม่แปลกเพราะว่าเขาก็ชมตามหน้าเสือนะ
ครับ อืม ครับผม
แต่ก็นี้ ไอตอนที่เราสำเร็จมาเยอะนะ
ครับผม
มาจัดที่หนึ่งผมไม่ต้องเอ่ยนามแล้วกันมาจัดที่หนึ่งก็บอกโอ้ยเราเต็มที่เลยอาจารย์เลี้ยงฟรีอะไร
อืมครับผมครับผมครับ
ต้องมีแหละ เกือบล้านแหละ
ครับผม
ดูแล้วมันต้องมีนะ
อืม
แล้วก็แหมส่งหนังสือไปเทียบเชิญนะระดับ
อืม ครับ
บิ๊ก
ใช่ครับ
นี่
<chuckles>
คนเนี้ยต้องมีแหละในซองต้องมี10,000แหละ
ครับ
คนนี้ในซองต้องมี 5,000
อืม
คือแบบรู้อ่ะคือยิงเป้าอ่ะล็อกเป้าอ่ะ
ครับใช่ครับ
ถูกไหม
อืม
ซึ่งมาไม่มาไม่รู้แหละ
<chuckles> แต่
พอจัดงานกันเสร็จปั๊บฮะ ใช่เปล่า
<chuckles> ใช่ไหม
เท่าไหร่เองนะตอนนั้น
อืม ครับผม
ไม่ถึงที่วะที่ตั้งเอาไว้
อาครับผม
ก็มานั่งทบทวนบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเราเนี่ยไปยึดติดกับสาเหตุเกินไป
อืม
ลืมนึกถึงความสำเร็จที่มาจากอัลลอฮ์และสำคัญคือความอิคลาสของเราเนี่ย
ครับ ครับผม อืมในเนื้องานด้วย
มันหายไปเปล่า เราทำเพื่อใครเนี่ย
ครับผม
ทำเพื่อชื่อเสียงเพื่อให้คนสรรเสริญหรือทำเพื่ออัลลอฮ์
อืม ครับผม
โอ้โหวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์สอนงานมากเลย
โอ้ดีมาก
หลังจากนั้นก็บอกเลยว่า พวกท่านไม่ต้องมาพูดถึงนะว่าท่านทำหน้าที่ไป
อืม
แล้วขอดุอาแล้วก็
ครับผม
เนียด อะไรเช็คเนียดตัวเองให้ดีว่าทำตอนนี้ทำเพื่ออะไรถ้าทำเพื่ออัลลอฮ์นะเดี๋ยวอัลลอฮ์ให้สำเร็จ
ครับผม ใช่ครับ
พออีกงานหนึ่งอาจารย์ทะลุล้านเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์
แล้วก็ไม่ทำแล้วไอ้ไปล็อกเป้าคนนี้มีตังค์
<chuckles> สาว่าจะได้
ตรงไหน สาวว่าจะได้
<chuckles> สา
สุดท้ายไปได้ใครไม่รู้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยใส่ผ้าขอโทษนะแต่งตัวธรรมดาเสื้อเป็น
อืม
ให้เป็นแสนอาจารย์
ครับอัลลอฮฺอักบัรนี่ไง
มาให้เป็นแสนไม่รู้จักด้วย
อืมอัลฮัมดุลิลลาห์อืม
บางทีแต่งสูทผูกไทยมาบางทีไม่เท่าไหร่นะ <laughs> ขอมาอัพนะ
เออ
<laughs> โอ้ยกะ
เสียงดังๆไง
ดังๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็แหมโอ้ยน่าจะเยอะแหละสาจะเยอะเนาะบางทีไปมาอ๋อจ้ะ
สา สาจะภู จริงๆผมชอบเวลาแต่ละงานผมเวลามีโอกาสได้พูดผมมักจะพูดถึง แม่บ้านที่ก็เป็นชาวบ้านที่ไปช่วยล้างถ้วยล้างจานน่ะนะ
โอ้ยอาจารย์
เนี่ยต้องให้ความสำคัญกับเขาเลยนะเนี่ยคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
หมดงานหมดงาน
ครับนี่มดงานจริงๆแล้วก็โอ้โหช่วยชามรำไหทั้งหลายอาจารย์นั่งก็ไม่ได้ไปเดินดูของกินอะไรก็หรอกคนเหล่านี้แต่ผมชอบอยู่ที่หนึ่งนะที่ทำเป็นตัวอย่างก็คือสุดท้ายเนี่ยพอจบงานเขาเรียกคนเหล่านี้ขึ้นมา ให้รางวัลอย่างเต็มที่กับแบบผู้ที่จัดงานนะบอกนี่แหละ
อันนี้ก็เหมือนกันอาจารย์ผมบอกว่า
ครับผม
ถ้าเราจ่าย ให้โต๊ะครูที่ขึ้นบรรยายได้
อืม ครับผม
เราจ่ายตรงนั้นตรงนี้ได้นะ
แล้วคนเหล่านี้ ครับผม ครับ
แล้วคนที่เขา
โอ
มายกนู่นยกนี่อยู่ทั้งวันสองวันบางทีเนี่ย
้ ใช่ครับใช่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 ทำความสะอาดเก็บโต๊ะเก็บชามอะไร
ให้เต็มที่ แล้วก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นการ จ้างหรอกแต่ว่าถือว่าเป็นน้ำใจที่เรา
ใช่ใช่ใช่พวกนี้ก็มาด้วยใจอ่ะ
มอบให้
มาด้วยใจใช่ครับใช่
และคราวหน้าเนี่ย
เต็มที่
เราก็จะได้ใจกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
คุณมีใจให้เราเราก็มีใจให้คุณ
ใช่
นะเรียกว่ามันก็ช่วยกันนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีเบื้องหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
มีลูกมีภรรยารออยู่
ใช่ใช่ใช่
พอหลังๆมาเนี่ยผมบอกทีมงานน้องๆเนี่ยบอกว่าพอบอกว่ามาช่วยงานนี้ปั๊บเขาบอกไปเลยไปเลยไปเลยไปช่วยเลย
<chuckles> ทำดีแล้วเลยนะ
บอกก่อน
โอ้
อยู่
ไหวอะ
บ้านนี่ว่าเมื่อทำงานนี้ดีกว่าเมื่อ
ไม่เอาแล้วเหนื่อย
ไปบางทีไปได้เสื้อมาตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
<chuckles> อ๋อเสื้อ
เสื้อเยอะแล้ว
เสื้อเต็มตู้แล้ว
เสื้อเต็มตู้แล้ว
ได้แก้ว
ได้แก้วมาใบนึง
โอ้โหแก้วนี่ไม่มีที่วางกันเลย
โอ้ย
<laughs> ก็ประมาณนั้นคุยกันแบบขำๆนะ
แล้วก็ หลังมาก็เอาไปเลยไปเลยไปเลยงานนี้ไปเลย
ต้องพยายามที่หัวใจ
ช่วยกันช่วยกัน
พยายามที่หัวใจแบบที่ท่านนบีพยายามที่หัวใจของบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน
นะ
ครับครับผม
ก็เนี่ยคือความอ่อนน้อมถ่อมตนและก็ไม่เสพติดกับความสำเร็จหรือหลงระเริงกับความสำเร็จนี่น่ากลัวมากนะพี่น้องอันเนี้ยมันเป็นหลุมพรางของคนที่เก่ง
ใช่ครับ ครับผมครับ ครับ ใช่ฮะ
คืออัลลอฮ์จะทดสอบบุคคลในสภาพที่ต่างกัน
ใช่ครับ
บางคนบอกโอ้โหเรียนสูงอัลลอฮ์ไม่ทดสอบหรอทดสอบสิ
โอ้โฮใช่ครับจริง
เรียนสูงแล้วก็ไม่เห็นคนลากหญ้าแล้วก็จบแล้ว
อืมใช่ครับ
หมดท่าพี่น้อง
อืม
ไม่ใช่เรียนไม่เรียนให้เรียนสูงมาเพื่อให้กลัวอัลลอฮ์ให้
อืมใช่ครับ
อะไรนะเพื่อความเมตหวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ไม่ใช่เรียนสูงเพื่อจะเอามาข่มคน
ใช่ครับผม อืม
เอามา
ตาฉันบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอามาข่มคนอันนี้ไม่ใช่
<chuckles> ครับผมครับผม
ในเป้าหมายสำคัญของการเรียนศาสนาหรือเรียนสามัญโดยทั่วไปนะครับให้เกิดประโยชน์กับ
ก็ตามนะครับ ครับ
คนช่วยเหลือคนนะ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์
ก่อน สิ้นสุดสมรภูมิอาจารย์
ครับผม
นะครับ ด้วยกับความ ห้าวหาญ
ครับ
ความเก่งกาจความมุ่งมั่นและความน่าอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมาก
อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็เชคเขาก็เขียนเอาไว้นะ
ครับ ครับ
หนึ่งความห้าวหาญ
ครับ
ความเก่งกาจความมุ่งมั่น
ครับ ครับผม
แล้วก็สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างมากกองทัพที่มีกำลังเพียงเล็กน้อย
อืม ครับ ครับผม
ก็สามารถเผชิญหน้ากับกองทัพโรมันที่มีขนาดใหญ่มหึมาและแข็งแกร่ง
ครับผม ครับผม
ขณะที่คอลิดบินวาลีดก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถและทักษะอันยอดเยี่ยม
ครับ ครับ
ของเขาที่สามารถจะนำกองทัพมุสลิมเนี่ยรอดพ้นจากสถานการณ์สุ่มเสี่ยงกับชีวิต
อืม ครับ
ของพวกเขามากที่สุด
อือฮึ
มีรายงานนะครับ
อืม อืม
เป็นรายงานที่หลากหลายมากเลยเกี่ยวกับแผนการสุดท้ายที่คอลิดใช้ในสมรภูมินี้
ครับผม ครับ ครับ
แต่หลังจากได้วิเคราะห์ตามข้อมูลที่ปรากฏในสายรายงานต่างๆบ่งชี้ว่าคอลิดอัลวาลีด
อืม ครับ
บินอัลวาลีดเนี่ยสามารถทำให้กองทัพมุสลิมได้เปรียบในการเผชิญหน้ากับทัพโรมันตลอดทั้งวันเลย
ครับผม อืม ครับ ครับ ครับ
คือมาสู้กันเนี่ยพี่น้องมันไม่ได้สู้กันชั่วโมงสองชั่วโมง
ใช่ครับ
เป็นวัน
เป็นวันแล้วก็ต่อเนื่อง
ต่อกันไปเรื่อยอ่ะ
เอาวันนี้อาจจะพักกันนิดนึงต่างฝ่ายต่างพักกัน
ไม่รู้แหละไม่รู้มีเวลากินข้าวหรือเปล่าไม่รู้
นั่นโอ้นี่สิดูสินะครับ
ก็ละหมาดไม่มีอ่ะอาจารย์
ข้าวปลาครับข้าวปลาอาหารนะใช่ไหม
ละหมาดก็ต้องละหมาดในสมรภูมินะ
ใช่ครับใช่ใช่
มันสู้กันเป็นวันน่ะ
ครับ
ถึงบอกไงว่าเราเนี่ย ขุดต้นไม้ต้นหนึ่งเราก็พักแล้ว
โอ้โฮ ไม่ไหวแย่แล้ว
รอ
ขอน้ำหน่อย <chuckles>
อันนี้พักไม่ได้ดาบรออยู่ใช่ไหมพักก็
ครับผมใช่ครับข้างหน้า
โดนฆ่าสิใช่ไหม
ใช่ครับเพลี่ยงพล้ำไม่ได้เลยนะครับ
ซึ่งนับตั้งแต่วันแรกที่มีการสู้รบเนี่ยคอลิดตระหนักดีว่าจะต้องมีแผนการสู้รบบางอย่างที่จะสร้างความหวาดกลัวขึ้นในจิตใจของชาวโรมัน
อืม ครับ อื ม
จนกระทั่งบรรดามุสลิมเนี่ยสามารถถอยทัพกลับไปได้โดยไม่ถูกกองทัพ
ครับ อืม
โรมันเนี่ยไล่ติดตาม
อืมครับ
นะถูกเคยถอยแบบมีกลยุทธ์
ครับผม
ถอยแบบมีเชิง
ครับนี่คือยุทธวิธีนะอืม
ใช่คือถอยแบบไหนอ่ะที่ไม่เสียเปรียบและไม่ถูกไล่ล่าติดตาม
บน ครับผม ครับ
เพราะเขารู้ดีว่าการถอยทัพกลับจะไม่ง่ายเลยหากถูกกองทัพ โรมันเนี่ย
ครับผม
ไล่ติดตาม
ครับ
ดังนั้นเมื่อถึงวันที่สองคอลิดจึงปรับแผน
อืม
การรบและวางแผนใหม่อีกครั้งโดยสลับเปลี่ยนกำลังพลที่เคยอยู่แถวหน้าให้มาอยู่แถวหลัง
ครับ ครับ อืม ครับผม
เอาคนที่เคยเห็นเจอกันเนี่ย
ไม่เห็นหน้ากัน <chuckles>
เห็นหน้ากันเมื่อวานใช่ไหม
อา
อีกวันนึงไปอยู่ข้างหลัง
อืม <chuckles>
ไอ้คนหน้าใหม่เนี่ย
ครับอืม
ซึ่งมันจริงไม่ใหม่หรอก
ก็เดิมไปแหละแต่ว่าเปลี่ยนสับเปลี่ยนนิดหนึ่งในแผนการรบอะนะครับ
เดิมนั่นแหละแต่อยู่ข้างหลัง สลับกัน และก็กำลังพลที่อยู่ปีกขวาสลับมาอยู่ซ้าย
อืม
คือปกติเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันต้องอยู่ตรงนั้น
ครับเหมือนบอลใช่ไหม
คือมันจะไม่มั่วนะโกก็คือโก ใช่ไหมกองหน้าก็อยู่กองหน้า
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
อันนี้กองหน้าสลับกองหลัง
อาสลับกันก่อนสลับนะสลับสลับที่กันนิดหนึ่งอา
งง สลับที่กัน
ครับผม
คือปกติมันอย่างที่บอกแหละว่ามันถ้าปีกซ้ายกับปีกซ้ายปีกขวาปีกขวา
อืม ครับผม
อยู่หน้าก็เป็นทหารแนวหน้าคือคนที่เป็นหน่วยทะลวงฟันเนี่ย
ครับ
เขาก็ไปถนัดเหมือนกันเลยถ้าไปอยู่ข้างหลังแต่หน่วยระวังหลังก็จะถนัด
อืมครับผม ใช่ใช่ครับ
แต่นี้พอถึงสถานการณ์เนี่ยมันจะมาแบบนั้นไม่ได้ละ
อืมครับ
มันคือแผน
ครับ
นะ
อืม
บางครั้งก็มีนะเอากองหลังไปทำประตูอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องมี
<chuckles> ใช่ไหม
มันก็ต้องมีมันก็ต้องมีมันต้องพลิกแพลงบ้าง
อามันก็จะมี แสดงว่าในความเป็นบุคคลนั้นๆเป็นคนที่มีความชำนาญทั้งหมดด้วยใช่ไหมหน้างานเนี่ย
คือความคือสถานการณ์ปกติไม่ต้องอะไรมากเนี่ยผมคือที่พูดเนี่ย เพราะว่าจะได้เข้าใจง่าย
ใช่ครับใช่
สมมุติ ปกติเราต้องระวังกองหน้าถูกไหมล่ะยิงประตูอะ
ใช่ครับ อืม
แล้วใครจะไปคิดล่ะเอาไอ้กองหลังมันเฮ้ย
มาเฉย
มาเฉยเลย
มาได้ยังไงที่ไม่ค่อยเห็นเนี่ย
มันก็เลยไม่ได้ระวังไง
ใช่ครับ
แต่เหตุ ที่เป็นแบบเนี้ยที่สลับกันเอาปีกซ้ายไปปีกขวาปีกขวาปีกซ้ายอีกวันนึงเอากองหลังไปอยู่ข้างหน้าข้างหน้าไปอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับผม ครับ
เพื่อให้คนที่อยู่กองทัพโรมันเนี่ยเข้าใจว่ากองกำลังเนี่ยมีเยอะ
ถูกเสริมขึ้นมา
โอ้โห
กองกำลังเสริมเข้ามาแล้ว
เอาอีกแล้วแล้วพอพักปั๊บอะไรวะฝุ่นตลบมาอีกแล้วเว้ย
อืม
มาอีกแล้ว
ฝุ่นตลบมาเลยใช่ไหม
มาอีกแล้ว
อืม
จริงๆกับ 3,000 นั่นแหละ
ใช่ฮะอัลลอฮ์3,000กับ200,000เนี่ยดูสิ
อยู่แค่นั้นแหละ
ครับผม
ก็พวกนั้นก็เกิดรู้สึกหวั่นเลยอาจารย์นะเพราะว่าเมื่อวานมันไม่ใช่วะคนนี้นี่
อืม ครับผม มาอีกแล้วเนี่ยแต่ว่ามีกำลังเสริมเข้ามาครับผม
มาอีกแล้ว คอลิดก็นำกำลังพลเนี่ยเผชิญหน้ากับศัตรูเพียงระยะเวลาสั้นๆคือสู้ไปให้มันจำหน้ากันได้ละ
อืม ครับผม ครับผม
สั้นๆแล้วหลังจากนั้นกลับถอย
ครับ
เอาเปลี่ยนกลุ่มใหม่มาอีกแล้ว
เปลี่ยนใหม่อีกใช่ฮะ
โอ้โหดูสิ มาแบบ กำลังพลนี่มาไม่หยุดเลยเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ถอยทัพออกมาพยายามที่จะรักษาแนวให้มั่นคงแต่ถอยแบบต้องระวังมากเลยนะ
ครับ ครับผม
โดยที่กองทัพโรมันไม่กล้าที่จะไล่ติดตามมา
อืม
เพราะพวกเขาเข้าใจว่าบรรดามุสลิมเนี่ยมีแผน ลวง
คือทายใจไม่ถูกอ่ะ
เดาไม่ถูก
เดาไม่ถูกทายใจไม่ถูกเลย
ถ้าเกิดสมมติกูตามไปแล้วเกิด
จะมาไม้ไหนเนี่ย
อยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่าเอาละ
ครับผมเกิดความพะวงพะวงนี่คืออัลเลาะห์เนี่ยโยนความกลัวความหวาดกลัวไปในหัวใจของ
นะ ความหวาดกลัวเข้าไป 200,000ก็เท่านั้นแหละกลัวไปแล้ว นะ
ใจไม่สู้แล้ว
พวกเขาอย่างแล้วก็บรรดามุสลิมก็อาจจะปฏิบัติบางอย่างสามารถโจมตีพวกเขาในทะเลทรายได้ด้วย
ครับผม อืม อืมครับ
เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเป็น
อืมครับ
นักรบทะเลทราย
ความชำนาญของผู้
ความชำนาญไอเราเนี่ยมันอยู่เมืองหิมะ
ในสมรภูมิ อา
ใช่ไหมตรงนั้นมัน
ไม่คุ้นชินไงใช่ไหมครับ
ไม่คุ้นชินนะเมืองภูเขาอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้มันเมืองทะเลทราย
โอ้แล้วก็มีความมั่นคงในการที่จะสู้กันที่ทะเลทรายด้วยนะครับ
ก็ต้องยอมรับว่าโรมันเองก็ยังไม่เคยปะทะกับ
แบบนี้
แบบนี้เขาอาจจะสู้กับพวกเปอร์เซียมา
ครับผม อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมโรมันกับเปอร์เซียเนี่ยเขาสู้กันมานานแล้ว
ใช่
แต่ก็ยังไม่เคยเจอระดับการสู้รบแบบนี้มาก่อน
ครับผม
นะน้อยแต่ว่า <laughs> แผนเยอะ
มาอย่างเงี้ยใช่ไหมอืมครับผม
แผนการรบในครั้งนี้เนี่ยทำให้บรรดามุสลิมและกองทัพเนี่ยถอยทัพไปอย่างรวดเร็วและก็ศัตรูก็ไม่กล้าที่จะไล่ติดตามมาแต่อย่างใดจนในที่สุดชาวมุสลิม
ครับ ครับ อืม
ก็สามารถกลับเมืองมะดีนะห์ได้อย่างปลอดภัย
อัลฮัมดุลิลละห์
คือถามว่าไอ้200,000เนี้ย
ครับ
มันถูกทำลายตายหมดปะมันไม่ใช่หรอก
ใช่ครับที่เหลือ
แต่สุดท้ายเนี่ย ทางนู้นก็ยอมไปเองอะ
อืมไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว คือมันไม่ได้แบบปะกันแล้ว
คือ
3,000 ฆ่า 200,000 ตายหมดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ครับผม
มัน
ครับ
คือการปะทะกันแล้วสุดท้ายเมื่อปะทะแล้วดันกันอยู่ไอ้ฝั่งตัวใหญ่เนี่ย
อืม ครับ
กลับ
ไอ้ตอนนั้นบอกว่าไม่เอาแล้วกลับบ้านเถอะ <chuckles> อย่าไปสู้เลย
อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวแพ้แล้ว
ใช่แพ้ก็
เพราะว่าคุณยังไงคุณต้องบทขยี้ดิ 3,000 ปกติเนี่ยคือ
ใช่
3,000 เนี่ยต้อง
ต้องราบคาบนะ
ราบคาบ
ใช่ครับ
แต่นี่ 3,000 กลับมะดีนะห์ได้
กลับบ้านแล้วก็ปลอดภัย
ส่วนไอ้ทางนู้นเนี่ยไปแบบหัวเสียไปเลยหัวขนลุกไปหมดแล้ว
<chuckles> มันเดาไม่ถูกไงนี่คือการวางแผนของท่านคอลิดเนี่ยโอ้โฮสุดยอดนะนี่คือสมกับท่านเป็นแม่ทัพเลยนะครับ
พี่น้องรู้ไหมว่าการเสียชีวิตเนี่ย3,000 เนี่ย
ครับผม
ใช่ไหมสู้กันกับ 200,000 เนาะ
ครับผม
มีการเสียชีวิต กี่คนใช่ไหม
อืมครับผม
อันนี้ก็บอกความสูญเสียของสองฝ่ายเนี่ยทหารมุสลิมเสียชีวิตที่เป็นชะฮีด
ครับ ครับอืม
ในนั้นจำนวน12นาย
อัลลอฮฺอักบัร
3,000
เสีย
เสีย 12คน
ชูฮาดะห์ไป12ท่าน
12คน
ครับผม
แต่ถามว่าถ้าประเมินนะว่า
อืม
เยอะไหมก็บอกว่าไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับผม
อาจารย์ 200,000 นะ
200,000
3,000
กับที่3,000แล้วก็
แล้วก็เสียชีวิต12คน
ครับอืม
นะ ส่วนจำนวนผู้สูญเสีย
ครับผม
แต่3คนเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีนั่นแหละ3คนที่เป็นที่นบีบอกไว้นะ
ครับผมซอฮาบะห์แรกกันนะครับผม
จำนวนความสูญเสียของฝ่ายโรมันเนี่ยไม่มีใครรับรู้จำนวนที่แท้จริงได้
ครับ
แต่จากสถานการณ์ที่ได้กล่าวไปเนี่ยน่าจะสูญเสียมากเลยแหละ
ครับ
ก็ไม่รู้แหละ 300,000 เนี่ยน่าจะเยอะเลยแหละเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีข่าวมาบอกเพราะว่า
ก็ต้องเยอะแหละใช่ไหม ครับผม อืม
ไปบอกที่ไหนขอโทษนะอาย
อายใช่ เสียฟอร์มมาแล้ว
ใครจะไปนั่งเก็บมันต้องรีบลบสมมติ ถ้าสมมติจะไปบันทึกนะ
อืม ครับผม
พวกเราตายไป 30,000 เนี่ยโอ้โห
อืมโอ้ไม่ได้ไม่ได้
อาย
ก็ต้องไปเลย
ก็ต้องไม่รู้
<chuckles> ครับผม
ไปหากันเองว่าตายกันกี่คน
อืมครับ <chuckles>
แล้วก็ไปสู้กับคน 3,000 แต่ฝั่งมุสลิมเนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
3,000 เช็คแป๊บเดียวก็รู้
อืมใช่
ว่ามีใครเสียบ้าง
ครับผม
ก็12 คน
<chuckles>
12 คนที่เป็นชะฮีดซึ่ง
ครับใช่
ก่อนหน้านี้พี่น้องลองนึกภาพนะว่าตอนที่พอรู้ข่าวว่ามา 200,000 เนี่ย
อืม
จะกลับกันนะ
ครับ
<laughs> 3,000 นี่จะกลับ
มันเทียบกันไม่ได้เลยใช่ไหมกับจำนวนเนี่ย
เงียบเลยเงียบเลยบอกกลับเถอะ <laughs> หรือเราจะเอาไงดีส่งข่าวไปหานบีดีกว่าไหมอ่ะ
อืม
ส่งข่าวไปหานบีให้นบีส่งกองกำลังมาช่วยดีกว่า
อืม ครับผม
ดูแล้วเราไม่น่าจะคือน่าจะไปกันหมดแต่ 3,000 เราเนี่ยนะ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายถูกท่านอับดุลลอฮ์บินรอวาฮะเนี่ย
ใช่บอกไม่ได้
มันไม่ใช่ละ
จะทำให้ท่านนบีไม่สบายใจเป็นคำสั่งก็ต้องมาแล้ว
เมื่อนบีสั่งออกมารบแล้ว
อืม
เราสู้
ครับผม
นะแล้วก็ให้อัลลอฮ์ ได้เป็นผู้ตัดสินผลของสงครามนี้
อืม ครับ ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายอัลฮัมดุลิลละห์
อืม
นะก็ได้รับชัยชนะ
ครับผมอัลฮัมดุลิลลาฮิญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนครับอันนี้เรื่องราวเข้มข้นมากครับครับเรื่องราวของสงครามครั้งนี้ครับครับเราก็คงต้องจากลาอ้อนะครับเดี๋ยวคุณครูอับดุลลอฮ์ท่านโคเตตนะครับเพื่อเรื่องของยาตีมมาร์เก็ตนะครับบอกกล่าวเล่าเรื่องการสินค้าหลังจากนั้นพลาดไม่ได้นะครับเข้มข้นครับกับสำนักข่าวไอนิวสดๆกับบางอุมัตมาลักติมะนะครับเราสองคนจากลา
นะครับ มาแล้วมารอละ
มารอแล้วครับมารับสดๆกันเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้นี่ข่าวแบบร้อนมาเลยนะ
ร้อนร้อนนี้ข่าวต่างประเทศนะครับอเมริกาเขาว่ากันยังไง
เนี่ยแบบ ฮะ
อเมริกาเขาว่ากัน
อ๋อมีเก็บอเมริกาด้วยมีคนเขาบอกเนี่ยบอกน่ากลัวตอนเนี้ย
อืมครับผม
ไม่ทำขึ้นภาษีใช่ไหม
ครับผม
เขาบอกเนี่ยไม่กล้าสั่งข้าวผัดอเมริกาเลยกลัวโดนภาษี
โอ้โอ้เหรอ จะขึ้นเลยเนี่ย อ๋อก็
เกี่ยวว่าไม่รู้จะถามมึงมันหน่อย
ผัดอเมริกาด้วยนะ
ก็ไม่รู้ว่าข้าวผัดอเมริกาเนี่ย
เดี๋ยวต้องถาม
อาจจะแพงหรือเปล่าเนี่ยเขากลัวมากเลยเนี่ย
ใช่ ใช่ต้องเอาไปชื่ออเมริกันอเมริกันเนี่ยไม่ได้
แม่ค้าเนี่ย เขาลบเมนูเลยนะ
ไม่เอา
ข้าวผัดอเมริกาไม่เอาแล้วเพราะกลัวโดนภาษีกลัวทำเรียกภาษีดิ
ไม่เอาแล้ว ปวดแพง
อันนี้ผมก็แซวนะเดี๋ยวเรื่องจริง
<laughs> จะหวาดกลัว
อันนี้แซวเล่นๆนะ อ่ะก็ประมาณนี้ทิ้งไว้สักมุกนึง
ครับ ครับผมใช่ครับอัลฮัมดุลิลละห์เลยนะครับจากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุ
วันนี้จากแล้วนี่ครับ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك
สวัสดี อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะ ตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะ ลัยกุม
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.